สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังใหม่ของผมนะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างเลยแล้วก็คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารีวิวนะฮะ กระเบื้องหลังคาเมทัลชีทบุโฟม PU นะครับท่านผู้ชมว่าตอนที่ฝนตกนั้นมันจะมีเสียงดังขนาดไหนเนาะโอเคเราไปดูการรีวิวกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากนะครับผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนเนาะอัปเดตกันวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ นะครับตอนนี้ฝนตกหนักมาก บรรยากาศเสียงฝนก็จะดังประมาณนี้นะครับสำหรับหลังคาเมทัลชีทบุโฟม PU ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ด้านหลังของมันเนาะ เสียงก็จะดังประมาณนี้นะผู้ชม อันนี้ช่างกำลังก่อสร้างนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นมุมห้องสตูดิโอของผมนะครับ โอเคท่านผู้ชมถ้าเทียบกับหลังคากระเบื้องปกตินะครับกระเบื้องลอนปกติเนาะ ผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้ดังกว่ากันมากหรือว่า มีเสียงต่างกันมากนะครับผมก็โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับมันมีความดังใกล้เคียงกันท่านผู้ชมอันนี้กระเบื้องกระเบื้องปกติเนี่ยอาจจะดังค่อยกว่านิดนึงนะครับผมดังค่อยกว่านิดนึงอาจจะเป็นตัวเก่าด้วยเนาะมันเลยดังค่อยกว่าแต่ตัวบ้านหลังใหม่ผมอะมันก็จะมีเสียงดังขึ้นมานิดนึง แต่คาดว่ายังไม่เท่าหลังที่เป็นแบบเมทัลชีทแบบเปล่าๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลงเม็ดหนักมากตอนนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็สำหรับความดังของหลังคาเมทัลชีทบุโฟมนั้นผมก็ว่ามันโอเคนะท่านผู้ชม โอเคเลยท่านผู้ชมก็ดังปกติผมว่านะแล้วก็ดังกว่ากระเบื้องปกตินิดนึงแต่เสียงก็ไม่หนักมากเดี๋ยวถ้าใส่ฝ้าใส่เพดานก็คงจะโอเคนะครับผม สำหรับการอัปเดตบ้านใหม่ของผมวันณวันนี้นะครับสิบเจ็ดสิงหาคมหกสี่ก็มีการก่อสร้าง ถึงขั้นตอนก็ ก่อผนังอะไรเกือบจะเรียบร้อยแล้วครับ นี่เหลือบางส่วนเนาะสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับเนาะเพื่อนแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับโอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวหลังคาเมทัลชีทบุโฟม PU เสียงไม่ค่อยดังมากเนาะแต่ก็ถือว่าดังอยู่แต่ไม่ดังเยอะเท่ากับเมทัลชีทปกติที่ไม่มี อ่าบุโฟม PU นะครับผมโอเคท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย